วันนี้จะนำอีกหนึ่งงาน DIY ง่ายครับ ตู้เย็นเก่านะครับ เมื่อซ่อมแล้วซ่อมไม่ได้นะครับ ถอดตัวกั้นน้ำตรงนี้ออกนะครับ เพื่อนเพื่อที่จะใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับเดี๋ยวไปตอกตะปูกันครับ ตอกฝังลงไปแบบนี้ก็ได้ครับ โอเคนะครับ เมื่อเจาะน็อตสกรูนะครับ ตัวกั้นฝาครอบตู้เย็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ อุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับ สามารถจะนำมาห้อยได้เลยนะครับเพื่อนนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เราเป็นอุปกรณ์ช่างเราก็สามารถจะห้อยเก็บแบบนี้ได้นะครับ เป็นประแจเป็นไขควงนะครับหรือจะเป็นพวกคีมต่างๆนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ช่างนะครับ จากตู้เย็นแบบนี้เลยนะครับ ตู้เย็นเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ซ่อมไม่ได้แล้วนะครับ เป็นหนึ่งไอเดียมาแนะนำกันครับ